ไปชมเรือลากเรือค่ะ มาชมกันนะคะโหเรือลำใหญ่มาก ใช้หัวเรือลากจูงลำเดียวนะคะวิ่งกระฉูดดูน้ำด้วยนะคะ ความกระจายของน้ำนะคะลากเรือท ทวีวิชัยนาวีนะคะชัยยาหนึ่งว้าว เรือลำใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้ยลากไปไหนนะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนนะคะ ลำใหญ่มากๆเลย โอ้หัวเรือลากจูงอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะวิ่งน้ำกระจายเลยค่ะ ว้าวเลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวไปเส้นป่าโมก ขออภัยค่ะวิ่งไปแม่น้ำป่าสักนะคะวิ่งไปแม่น้ำป่าสัก ว้าว ลำใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชมบรรทุกอะไรได้เอ่ย วิ่งไปแบบฉิวเลยนะ ท้ายเรือต่ำหัวเรือสูงน่าจะใส่น้ำ ใส่น้ำด้วยเพื่อให้ลอดใต้สะพานได้ตอนนี้น้ำยังขึ้นสูงอยู่นะคะ น้ำยังขึ้นสูงอยู่ถ้าไม่ท้ายเรือไม่ต่ำเดี๋ยวหลังคา โดน คานสะพานนะคะ โอ้โห บรรยากาศ แยกน้ำวนนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากวิวสวยๆ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะทั้งทุกทุกท่านเลย